ผู้กำกับให้กำลังใจยังไงเริ่มจากน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ค่ะ
สำหรับหนูค่ะหนูว่ามันเปิดโอกาสให้หนูแบบ ได้รู้ว่าการแสดงมันเป็นจั่งใดเพราะว่าส่วนมากอะหนูสิแบบร้องแต่เพลงด้านหน้าเวทีแล้วมันชินแล้วค่ะแล้วพอเรามาพลิกบทบาทมาเป็นอีกแบบ
อ่า ร้องเพลง
แสดงภาพยนตร์อีกแบบหนึ่งเนี่ยมันก็แตกต่างกันค่ะ
อ่า
บางเทื่อบทมันก็ยากแหน่บางเทื่ออาจสิมีง่ายแหน่จั่งซี้ค่ะแล้ว เขาสิให้แบบบีบอารมณ์นำแล้วบางเทื่อหนูก็เฮ็ดบ่ได้ก็เลยแบบต้องปรึกษาแบบพี่ๆในทีมงานแหน่บางเทื่อ
และนี่คือครั้งแรกของน้องอุ๋งอิ๋งที่มาเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับในโรงภาพยนตร์ใช่ไหมปกติบนเวทีตอนนี้ตื่นเต้นไหม
แม่นค่ะเป็นครั้งแรก แม่นค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ
ขอแบบว่าร้องเพลงสักแบบหนึ่งประโยคให้กับคนหน้าเวทีนิดนึงได้ไหม
นิดนึงบ่ค่ะ
ว่าแบบว่า
อุ้ย
อะไรนะ ได้นะได้ไหม พี่ตั้งกล้องได้เลยหนูให้10 วิ
เออหัวชื่อ
หู เคลือบช็อกโกแลต
เคลือบทอง เคลือบช็อกโกแลตมุกอะไรนะ
เผื่อจะได้ลดความตื่นเต้น
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสิ้นแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้ เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหลเพราะมา จากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหลเพราะมา จากดิน
สวดสวดครับ
โอ้โห รอบนี้ได้กำไรสุดๆนะคะและอีกสองสาวนะคะเป็นยังไงบ้างเบื้องหลังมีอะไรแบบตลกตลกหรือว่าอยากจะเมาส์สามหนุ่มให้ฟังบ้างไหม เขามีอะไรที่แบบว่าในกองที่เรารู้สึกว่าตลกหรือพี่ตูมตามสอนอะไรเราบ้างไหม
ค่ะ
โอ้ ถามพี่ตูมตามสอนไหม
พอกันมีแต่เว้านัวหัวม่วนค่ะ
อ่า
กองถ่ายนี่มีแต่ความสนุกสนานนะคะ เบื้องหลังเนาะมันถือว่าแบบราบรื่นทุกๆอย่างนะคะบางคนบอกว่าเบื้องหลัง เจออาถรรพ์อะไรไหมเจอเหตุการณ์แปลกๆอย่างบ่ส่วนมากอะบ่ค่อยมีค่ะราบรื่นทุกอย่างแต่ว่าเบื้องหลังลึกๆจริงๆเราก็รักกันดีทุกคนนะคะ <laughs> นี่โดยเฉพาะมือปิดกล่องนี่
ตอบ safe มาก อ่า
ผู้นี้สุดๆเลยนะคะ
โอเค
สนุกสนานค่ะกองถ่ายคายอ้อค่ะ
แอบเห็นรีวิวแล้วก็อย่างเช่นวันนี้ค่ะคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยส่วนมากเลยจะเป็นคนอีสานค่ะบอสโจแต่ว่าแอบเห็นในรีวิวมีคนถามว่าคายอ้อคืออะไร บอสโจเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าแบบ คืออะไรบางคนแบบว่าถ้าเป็นคนภาคกลางอะไรเงี้ยอาจจะไม่เข้าใจ
ครับ คายก็คือเครื่องสักการะบูชา ที่เหล่าศิลปินนะครับใช้กราบไหว้ อ้อก็คือคาถา
อ่า
รวมกันแล้วก็คือพิธีกรรมของเหล่าบรรดาศิลปินที่ทำความเคารพบูชาครูบาอาจารย์หรือคารวะครูก่อนขึ้นเวทีก่อนทำการแสดงครับ
อ่า อ่า ก็คือความเชื่อที่เราเคารพครูบาอาจารย์ก็เลยมาเป็น
ครับ ใช่
ใช่ครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
เอาล่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เต็มอิ่มไหมคะ อิ่มมากแต่เรายังไม่จบเท่านี้เพราะวันนี้นักแสดงของเรามีของที่ระลึกมาแจกให้กับผู้โชคดีด้วยรอบนี้เรามีโปสเตอร์5ใบแล้วก็มีเสื้อ2ตัวค่ะ
โอ้มีเสื้อคายอ้อให้ด้วยนะครับ
เออ ได้ไหมแต่เสื้อ2ตัวอยากแจกแบบว่าใครที่พูด dialogue ของใครก็ได้สักคนได้
ครับ
ได้ไหม มีใครจำได้บ้างไหมว่าแบบว่าทั้ง6คนน่ะ มีบทพูด ในหนังอ่ะ เมื่อกี้ว่าอะไรบ้างขอ1บท ถ้าใครได้ยกมือเลย อุ้ยพี่เขาได้ทีมงานมีไหมไหมจ๊ะ
ได้หรอกใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมเดินไปหาเลยครับผม
ได้เลยพี่นุ่มนำขอบคุณมากมาก
มาเลย
ถามก่อนชื่อพี่อะไรครับลุกขึ้นให้หน่อยลุกขึ้นให้หน่อย
พี่ชื่ออะไรครับผมพี่ชื่ออะไรครับ พี่อรสาวันนี้เอาตังค์มาไหมฮะ ครับผมขอยืมสัก200ได้ไหมครับผม หยอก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 
พี่อรสาอยากรับบทเป็นใครตอนนี้อยู่กับพี่ตูมตามเราอยากเป็นคำแพงอยากเป็นใคร
อยากเป็นแหวว อ่ะการ
เดี๋ยว
แม่อยากเป็นแหววเหรอครับแม่
ไม่เอาไม่เอาลูกการ
อ๋อ
แม่ลูก ไม่เอาไม่เอา
แวว
บักเดียว
ไอการ
สวย
บักเดียวเบาได้เบาเดียว
เอ้ยมึงเจอรุ่นนี้ไปเดินไม่เป็นเลยนะมึงอ่ะ อ่ะประทับใจแหววครับ
ประทับใจที่เขาแม่เขาตกบันไดค่ะแล้วต้องหาเงิน
ไป อะไรไปประทับใจทำไมแม่เขาตกบันได
มาหาทำงานเนี่ยค่ะมาหาทำงานอยู่ในวงแล้วทีเนี้ยแม่ประสบอุบัติเหตุไม่มีเงินก็ต้องหายืมเงินเพื่อจะส่งให้แม่
อ๋อ
ก็สงสารเขาทำทุกวิถีทางทำทุกวิถีทางจะได้เงินเพื่อส่งให้แม่
อ่า
โอ้สงสารเขาเห็นเขาเล่นถึงบทบาท คือมันนึกถึงนึกเห็นภาพว่าคนมาสู้ชีวิต แล้วแม่อะไรอย่างนี้
หาเงินหาทุกทางที่จะได้เงินส่งให้แม่
โอ้ปรบมือหน่อยครับผม
เย
น้องตีบทบาทได้ถึงมากๆครับผม
้
ครับผมแต่ผมก็คนหัวลุกเสมอเวลาคนบอกว่าประทับใจแหววนะครับผม นะฮะ
มีเสื้ออีกหนึ่งตัวพี่ตูมตามอยากแจกยังไงดีเอ่ย
ครับเดี๋ยวรับเสื้อไปนะครับผมเหตุผลดีมาก
เดี๋ยวออกมาด้านหน้าข้างๆได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเชิญมาตรงนี้ก็ได้ครับ
อีกหนึ่งตัว
เสื้อ อ่ะ พูดถึงนักแสดงคนอื่นด้วยก็ได้ครับผมมีใครประทับใจใครอีกและอยากจะพูดถึงนักแสดงอีกบ้าง
โอเคถ้ามีคนจะตอบเยอะเอามือจับติ่งหูนิดนึงพี่
อาจารย์ติ่งหูไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวจะเดินไปหานะครับ
เอามือจับติ่งหู
โอ้จับไว้
ขอคนที่ อยากได้คนรวยขอคนที่ชูกระเป๋าตังค์ไวที่สุดค่ะเอาแล้วเอาแล้ว ฝากอันนี้โทรศัพท์ลูกไม่ใช่กระเป๋าตังค์
โอ้อันนู้น
น้องผมสั้นน้องผมสั้นด้านบน
เฮ้ยโอเคไป
มึงสายตาบ่ปกติคนเนี่ย แนมมาแต่ไกลแล้ว
โอเคครับขออนุญาตเบียดเสียดเข้าไปนิดหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับลูก
หนูชื่อนางสาวกัญญาสมบัติพิบูลค่ะ
อ่าอยากเปลี่ยนมาใช้นามสกุลพี่ตูมตามไหมจ๊ะ
เปลี่ยนมาใช้นามสกุลพี่ไหมลูก พอดีพี่อยากมีลูกอีกคนนึงอะไรอ่ะ
เออ
ล้อเล่น
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ล้อเล่น
อะ
ดูรอบที่เท่าไหร่ละจ๊ะ
ดูรอบที่เท่าไหร่แล้วครับ
ดูภาคที่หนึ่งค่ะ
รอบแรกเป็นยังไงบ้าง
คิดว่าจะมีรอบที่สองไหม
มีค่ะ
นี
อ่า
เหตุผลที่มีรอบที่สองคืออะไรฮะ
เพราะว่า ไม่ใช่ค่ะไม่
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ด้วย
เพราะว่าหนูแอบชอบแบบ My Ass ของพี่เดี่ยวมาก
อุ้ย
อ่า
My ass ของพี่เดียว
ความจริงความเป็นไอายนี่มันยิ่งใหญ่อีหลีเนาะ
หนู ถึงตูดจะอลังการ
ไม่ต้องพูดถึงตูดแล้วเอาที่เขาชอบ
อ๋อโอเคครับ
ใช่
หนูชอบฉากไหนทัดใจฉากไหนที่สุด ในภาพยนตร์เรื่องนี้
ชอบฉากที่แบบเขาลงมาจากเวทีแล้วก็พี่เดี่ยวเขา
โอเคโอเคแค่นี้แค่นี้แค่นี้
โอเค
เอาเป็นว่าเราเข้าใจกัน
ไม่ลงจากเวทีแล้วพี่เดี๋ยวไปคุมเซิงต่อใช่ไหม
เฮ้ย
ทั้งรถบัสทั้งเวทีไอ้นี่คุมเซิงเขาทั้งเรื่องเลยเนี่ยไอ้นี่
โอ้โห
เอาอย่างนี้ได้ไหมบอสโจเอาอย่างนี้ได้ไหมครับ
เออ
บอสครับพี่โจคันสมมติว่าหนังเขาฮอด80 ล้านคือจังหวะเนี่ยพี่ตัดเฉพาะฉากรถบัสมาสักประมาณแบบ30 นาทีผมว่า แล้วก็แบบทำกลุ่มปิดได้ไหมเดี๋ยวผมจะเข้าคนแรกเลยผมสาบาน
อ่า
คุมปิดเดี๋ยว
อะ
ไม่ไม่ไม่
เรามุ่งอะตอนเนี้ย
กลุ่มปิด
เอางี้แล้วกัน
ครับยังไงครับพี่
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราจะถ้าเกิดครบ80 ล้านเดี๋ยวจะมีภาคพิเศษใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราจะเอา เป็นเรื่องนั้นเลยเรื่องบนรถบัสเลย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับผีบนรถบัสเพราะว่าเราเล่าไป
เดี๋ยวพี่โจให้พี่กำกับ
เออ
อะ
ฮะ
พี่จะเป็นคนกำกับให้
พี่จะกำกับเลยเหรอ
ใช่
ใครเป็นนักแสดงผมได้ไหม
ได้อยากเล่นไหม
ผมได้อยู่ผมนั่งได้ผมนั่งได้ตอนนั้นเดี๋ยวก็นั่งนี่
อ๋อ
พอแล้วพอแล้วโอ๊ยไปไกลแล้ว
นั่งทึ่งรถบัส นั่งเดินทางรถบัสไปหา
เอา
อันนี้นี่ถามน้องก่อนว่า
พี่น้อง
เห็นฉากนี้แล้วอยากจะเตือนคนที่มาดูยังไงดีครับว่า ต้องเตรียมใจมายังไง
แบบว่าให้เตรียมผ้าปิดตาเอาไว้ก่อนแบบอายุยังไม่ถึง
อ่า
แล้วเราอายุถึงหรือยังเนี่ย
หนู18แล้วค่ะ
เฮ้ย
เย้
เฮ้ย
โอเคโอเคครับผมแต่จำไปใช้ในทางที่ดีนะลูกนะ
โอเคค่ะเสียงปรบมือด้วย
ขอบคุณ
เออ
ค่ะ
นะครับเอ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ชื่นชอบ
เดี๋ยวออกมาด้านหน้าได้เลยนะคะอีก5ผู้โชคดีสำหรับโปสเตอร์ค่ะ
ครับ
เป็นแถวที่นั่งก็ได้
สำหรับ
อ่ะ เชิญเลยครับ
ฮะ
แจกโปสเตอร์ต่อครับ
วันนี้รับเสื้อแล้วนะครับได้เสื้อแล้วนะครับ
ใช่มีโปสเตอร์อีก5ใบ อยากแจกใครก็ได้มีใครมีแว่นมีเงินมีอะไรก็ได้หมดเลย
อภิการเลือกก่อนเลยครับ
เหลือโปสเตอร์5ใบใช่ไหมครับ
ใช่
แจกจังเลยรูปบาท ครับคุณพี่
อ่ะ
มีคำถามไหมครับ ไม่มีนะครับ เออเอาไหมเอาแจกยังไงคุณพี่เน็ก
ฮะเอาเป็นหมายเลขก็ได้
ตั้ง
โอ้ย
คำถาม
คำถามผมเนาะ
เอาถามพี่เน็กเลย
อ่า